ลูกอมที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือลูกอมที่ผสมมวลสารที่หายากที่สุดในโลกนะครับก็คือลูกอมที่ผสมผงไม้มณีโคตรนี่ผสมว่านต่างๆครับว่านเสน่ห์นะครับแล้วก็ทางสายทนสิทธิ์ตัวนี้จะไม่มีผงพรายเลยนะครับเป็นของประเทศลาวครับเป็นสายวิชาของสมเด็จลุนนะครับ ลูกอมลูกนี้นะครับมาจากวัดคันแยง ปลุกเสกโดยพระเกจิระดับสูง ในฝั่งจำปาสัก แล้วก็เป็นลูกศิษย์สายวิชาของสมเด็จลุนเป็นลูกศิษย์สายวิชาของอาจารย์ซาคำแดงนะครับท่านก็คือ พระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงศ์วัดคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักซึ่งผมได้ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับก็ลองไปไล่ดูย้อนหลังกันได้นะครับอันนี้จะเป็นลูกอม นะครับจะผสมผงไม้มณีโคตรนะครับแล้วก็ พระว่านจำปาสัก ถ้าท่านไม่ทราบนะครับว่าพระว่านจำปาสักคืออะไรนะครับเข้า YouTube นี่แหละครับก็มีหลายช่องนะครับได้ทำไว้นะครับเป็นพระโบราณนะครับที่อยู่ในกรุนะครับพระว่านจำปาสักเนี่ยก็เป็นว่านที่เขาเรียกว่า เป็นว่านที่มีพุทธคุณสูงมากนะครับทางด้านรักษาโรคนะครับแล้วก็ ขับไล่ภูตผีปีศาจต่างๆและก็ที่สำคัญนะครับเด็ดสุดคือตัวของไม้มณีโคตรครับหลายท่านนะครับบอกว่าเอ๊ะแล้วไม้มณีโคตรของแท้ไปเอามาจากไหนไม้มณีโคตรเนี่ยครับมีต้นเดียวในโลกนะครับขึ้นอยู่กลางแก่งคอนพระเพ็งซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมคลิปที่เกี่ยวกับประวัติของไม้มณีโคตรอ่ะก็จะเป็นไม้แบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าของแท้ของเก๊เป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเครื่องรางมงคลด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับเกี่ยวกับไม้มณีโคตรไปกันครับ สวัสดีครับต่อไปนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับตำนานต้นไม้มณีโคตรหรือที่คนไทยทางฝั่งอีสานเรียกกันว่า ต้นแก้วมณีโคตรเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ประจำชาติของประเทศลาวก็ว่าได้ครับ ต้นนี้นะครับขึ้นอยู่ที่น้ำตกคอนพระเพ็งหรือแก่งหลีผีนั่นเองนะครับ เรียกกันว่าต้นชี้ตายปลายชี้เป็นนะครับในฝั่งชาวบ้านชาวลาวเรียกกันอย่างนี้นะครับถ้าเกิดนำส่วนต้นเอาไปชี้ใครใครก็ตายครับถ้าเกิดนำส่วนปลายของต้นไม้นะครับชี้คนตายก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาตรงนี้เป็นความเชื่อปรัมปราของคนลาวแก่งหลีผีหรือน้ำตกคอนพระเพ็งเนี่ยเป็นแก่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำโขงที่มีความอันตรายสูงมากครับมีสายน้ำที่เชี่ยวกราดดุดันมากและก็ต้นแก้วมณีโคตรหรือไม้มณีโคตรเนี่ยครับเป็นต้นเดียวนะครับที่ขึ้นอยู่กลางแก่งคอนพระเพ็งเลยนะครับเป็นต้นไม้ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีรากฝอยชี้ขึ้นบนฟ้าแต่ในส่วนปลายของต้นไม้ครับชี้มาลงที่ดินนะครับ ถือเป็นลักษณะแปลกมากๆของต้นไม้ชนิดนี้ และเชื่อกันว่ามีเพียงต้นเดียวในโลก กิ่งทั้งหมดจะมีสามกิ่งใหญ่ๆ จะมีกิ่งชี้ไปทางฝั่งลาว มีกิ่งที่ชี้ไปทางฝั่งไทย มีกิ่งที่ชี้ไปทางกัมพูชา เชื่อกันว่านะครับลักษณะของต้นไม้ที่ชี้ไปทางฝั่งลาวไทยและก็กัมพูชานะครับ เชื่อกันว่าวันหนึ่งนะครับทั้งสามประเทศนี้จะเป็นมรดกของอินโดจีนครับ ส่วนความเชื่อของคนลาวนะครับ ในส่วนของต้นมณีโคตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลเป็นกิ่งหรือเป็นส่วนรากหรือเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับ เป็นยารักษาโรคได้เกือบทุกโรคเลยทีเดียวนะครับ หรือโรคอื่นๆนะครับที่หมอรักษาไม่หายนะครับนำผลหรือต้นหรือรากของต้นแก้วมณีโคตรนี้นะครับมาบดผสมน้ำนะครับ ดื่มไม่เกินเจ็ดวันก็จะหายจากโรคนั้นนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อความเชื่อของคนลาวนะครับ ถ้าเกิดได้นำชิ้นส่วนของต้นมณีโคตรเนี่ยครับมาบูชานะครับ ไม่ว่าจะส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับ เชื่อกันว่าจะทำให้ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายอันตรายทั้งปวง และมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหาอำนาจ คงกระพันชาตรีได้ด้วยครับ เฮลิคอปเตอร์ของฝรั่งเศสนะครับเคยคิดที่จะทำลายความเชื่อของคนลาวนะครับ โดยนำเฮลิคอปเตอร์เนี่ยหย่อนลงไปหย่อนคนลงไปเพื่อที่จะทำลายต้นแก้วมณีโคตรนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าคนที่โรยตัวลงมาเนี่ยหล่นลงมาตายหมดทุกคนเลยนะครับ รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่รอบๆแถวนั้นของฝรั่งเศสนะครับ ก็ร่วงลงมาเองโดยไม่ทราบสาเหตุครับ ฝรั่งเศสเคยคิดจะระเบิดแก่งคอนพะเพ็งนะครับ เพื่อที่นำเรือเนี่ยข้ามผ่านไปนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้นะครับ ก็สร้างสะพานขึ้นมาแทนนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่นำนักท่องเที่ยวนะครับ มาดูแก่งหลีผีนั่นเองนะครับ เรื่องแปลกของต้นมณีโคตรนี้นะครับ ปกติเนี่ยต้นมณีโคตรจะเป็นที่อยู่อาศัยของนกนานาพันธุ์ครับ ซึ่งนกเนี่ยจะมีสีดำนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ แต่แปลกมากครับ ถ้าเกิดเป็นวันพระนะครับ นกที่เกาะอยู่บนต้นแก้วมณีโคตรเนี่ยจะเป็นนกสีขาว นี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังของต้นมณีโคตรนะครับ หรือไม้มณีโคตรที่คนลาวเชื่อกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีประวัติความเป็นมาเนี่ยยาวนานนับร้อยปี บางคนก็เชื่อว่าต้นไม้นี้นะครับมีอายุมานานนับพันปีครับ แต่ที่แน่นอนคืออยู่มาหลายร้อยปีแน่ๆนะครับ ได้เชื่อกันว่าถ้าใครได้นำผงไม้มณีโคตรนะครับมาทำเป็นวัตถุมงคลนะครับหรือนำมาบูชานะครับ เชื่อกันว่าจะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต มีพุทธคุณอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณรอบด้านเลยทีเดียวครับ ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้นมณีโคตรนะครับก็ได้ล้มลง ถือเป็นการตายพรายในลักษณะที่เป็นมงคลตามตำรา หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีพระเกจิอาจารย์และหน่วยงานของรัฐ ได้ทำพิธีกรรมอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ตัดไม้มณีโคตรกลับมาไว้ในพิพิธภัณฑ์ณปัจจุบันครับ โดยใช้เกจิอาจารย์สายใต้ ของประเทศลาวต้องเป็นพระเกจิอาจารย์ใหญ่เกจิอาจารย์ผู้เข้มขลังเรืองวิชาทำพิธีกรรมการขอตัดต้นไม้มณีโคตรและนำต้นมณีโคตรขึ้นมาจากแก่งหลีผีมาไว้ในพิพิธภัณฑ์ณปัจจุบัน ยังไงกันบ้างครับนี่ก็คือในส่วนของไม้มณีโคตรนะครับแล้วก็ผสมว่านจำปาสัก ผสมว่านเสน่ห์ต่างๆนะครับแล้วก็ผสมไม้กฤษณาด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาส่องให้ท่านดูกันครับนี่เนื้อจะเป็นอย่างนี้ฮะจะขึ้นผงว่านแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของไม้มณีโคตรนะครับผมได้ไม้มณีโคตรนี้นะครับในแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะครับก็คือได้มาจากพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยจากคลิปเลยครับท่านก็ไปพิธีนี้ด้วยนะครับไปพิธีกรรมตัดไม้มณีโคตรด้วยซึ่งไม้มณีโคตรเนี่ยในลาวเนี่ยหายากนะครับหายากมากแล้วก็ปลอมเยอะนะครับหลอกขายกันใน Shopee ยังมีนะครับอันนี้ที่มาชัดเจนนะครับลูกอมลูกนี้นะครับก็จะมีตอกแบบนี้ฮะเขาเรียกมอแมวนะครับเป็นภาษาลาวนะบ้านเราก็จะเหมือนมอม้านิดนึงเนาะลูกอมก็จะมีฝังพลอยนะครับเป็นพลอยเทียมแบบนี้นะครับสีแดงนะครับจะสร้างเพียงเก้าสิบเก้าลูกเท่านั้นนะครับจะอุดตะกรุดด้านหลังแบบนี้นะครับมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ พร้อมกล่องกล่องจะเขียนว่านี่รุ่นสร้างบารมีหกหกครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีสร้างบารมีคืออะไรก็คือรุ่นนี้นะครับสมทบทุนในการสร้างโบสถ์วิหารที่วัดคันแยงนะครับท่านใดก็สนใจลองไปที่วัดนะครับก็มีวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับให้เช่าหาบูชาที่วัดด้วยนะครับมีทั้งกุมารทองมีทั้งสายผงพรายนะครับแล้วก็ในวันงานในวันงานวันงานกฐินล่าสุดนะครับก็มีแจกตัวนี้นะครับ นี่ที่วัดนะครับอันนี้เป็นตัวพิเศษอุดเม็ดเงินครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวแยกนะครับตัวนี้อันนี้เป็นลูกอมครับสร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกเท่านั้นนะครับ บนโลกใบนี้นะครับนะเก้าสิบเก้าลูกเท่านั้นบนโลกใบนี้นะครับมวลสารดีมากนะครับ นี่เป็นลูกอมเนื้อผงนะครับผสมว่านผสมไม้มณีโคตรครับ เป็นมวลสารที่หลายท่านต้องการมากครับไม้มณีโคตร นี่ฮะ นี่มวลสารขึ้นดีเหลือเกินนะ ตัวนี้นะครับ จัดจ้านนะครับสร้างปีหกหกนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตาม ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เลยนะครับ มีโค้ดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีกล่องเดิมมาให้นะครับอันนี้ผมนำไปเลี่ยมนะครับเป็นตัวอย่างในการถ่ายคลิปนะครับเนี่ยว่าเลี่ยมออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะเป็นเลี่ยมไมคอนเงินนะครับ นี่เลี่ยมสามห่วงนะครับ เอาไว้แขวนบนพระเครื่องได้นะครับหรือหลังสร้อยนะครับหรือว่าไว้ในรถในราไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ เอาไว้ที่บ้านกันคุณไสยกันมนต์ดำต่างๆอันนี้ในความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนี่ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับก็มีจำนวนจำกัดแล้วนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับสร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกเท่านั้น เป็นลูกอมแบบกรรมการ ลูกอมเนี่ยครับจะมีเป็นเนื้อผงพรายก็มีนะครับซึ่งก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไม้มณีโคตรกันนะครับว่าทำไมนะครับถึง ได้มวลสารนี้มาแล้วมันแท้จริงเหรออ่าใน TikTok เคยเป็นประเด็น ยอดวิวเนี่ยโอ้โหหลายแสนเลยนะเกิน ห้าแสนวิวไปแล้วใน TikTok นะครับ TikTok ของเราก็มีนะท่านเข้าไปที่ โอ เค Amulet นะครับ แอท ไซน์ โอ เค Amulet ใน TikTok นะครับก็จะขึ้น TikTok ของเรานะครับของร้านเครื่องรางมงคลเดี๋ยวผมให้ดูฮะ เปรียบเทียบแท้เก๊ชัดๆกันไปเลย เนี่ยบางคนบอกได้มาได้ยังไงของเก๊หรือเปล่าอ่ะผมให้ดูนี่หลักฐานนะครับให้ดูหลายคลิปแล้ว บัตรสมาคมอ่าไม่ใช่บัตรสมาคมโทษทีเป็นบัตรรับรองพระเครื่องที่ดีที่สุดนะครับและดังที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือของร้านพระเครื่องพี่แก้วสีไข่นี่ก็ท่านก็ รู้จักกับผมดีนะครับพี่แก้วสีไข่นะครับได้รับมาตรฐานเป็นร้านพระเครื่องที่มาตรฐานสูงที่สุดและในลาวนะครับก็ได้ออกบัตรพระเครื่องตัวนี้ครับและเกี่ยวอะไรกันกับผงไม้มณีโคตรอ่า อันนี้เป็นพระสมเด็จของอาจารย์บุญจรอาจารย์บุญจรเนี่ยก็สนิทสนมกันกับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีและเป็นพระเกจิหนึ่งในห้าที่ดังที่สุดของลาวด้วยนะ พระอาจารย์บุญจรเนี่ยเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลพระเครื่องท่านโด่งดังมากนะครับเป็นที่นิยมมากอันนี้สมเด็จของท่านนะครับแล้วก็สมเด็จของท่านจะมีสองลักษณะจะมีแบบเขาเรียกว่าฝังหลังตะกรุดนะครับคนลาวเรียกหลอดคาถาแบบนี้ หลังตะกรุดแบบนี้ครับกับหลังตะกรุดแล้วก็ แปะไปด้วยไม้มณีโคตรนะครับนี่ ออกใบรับรองได้ด้วยนะครับนี่รุ่นนี้นะครับไม้มณีโคตรนะครับผมส่องให้ท่านดูเลยอ่านี่นี่นี่ท่านดูเลยฮะมวลสารเดียวกันไหมครับนี่นี่คือไม้มณีโคตรนะครับและเป็นพระหลักที่เขาเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับที่ลาวนะครับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับที่ด้านหลังหลอดคาถาแล้วก็มีไม้มณีโคตรเนี่ยถือเป็นพระหลักนะครับของประเทศลาวเลยนะครับอ่าท่านดูดีๆนะ ดูมวลสารดีๆนะครับอันนี้คือไม้มณีโคตรจริงๆและดูมวลสาร ไม้มณีโคตรนี้ เป็นไงอันเดียวกันเลยนะครับดูไม่ยากครับนี่ของแท้เลยนะครับ ดูไม่ยากเพราะฉะนั้นนะครับไม้มณีโคตรเนี่ยแพงและหายากนะครับ คุณได้ไป อยู่ในลูกอมนี้นะครับเท่ากับได้วัตถุมงคลที่สุดยอดมากนะครับเป็นมวลสารที่โอ้โหสุดยอดในโลกใบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่าขี้โม้นะอันนี้บอกจริงว่ามันเป็นของแท้จริงแล้วผมมีมากกว่านี้นะอันนี้ผมมาเอามาเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับผมมีเยอะกว่านี้นะครับเอามาแค่เป็นตัวอย่างนะครับก็เดี๋ยวไว้เก็บทำมวลสารพระต่างๆนะครับ ไม่แบ่งนะครับในส่วนของไม้มณีโคตรนะครับผมไม่ได้แบ่งนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำพระเครื่องหรืออะไรเนี่ยผมแนะนำเลยคุณเช่าพระพวกนี้ไปทำมวลสารได้นะครับคุณเช่าพระพวกนี้ไปทำมวลสารได้เป็นมงคลนะครับ นี่ ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับขอย้ำนะครับ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด แอดไลน์สะดวกสุดนะครับ
อุทุนาลากันดุรานาโจเรนะโสการังกาลิสันติอุทุนาปันทุนากันดุรานาโจเรนะโสการังกาลิสันติอุทุนาปันทุนากันดุรานาโจเรนิมิตังธรรมายานังนิมิตังอนามาพุทธานันโต โสโกโนปันเตนะโมพุทธานังปฏิปฏิลาภังปารมัง โหนตุ จุติตัง
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะใช้พระผงกระดูกผีแต่ไม่มีกำลังเช่าพ่อท่านฮกหรือว่าวัดอื่นๆที่มีราคาสูงนะครับตอนนี้ทางช่องเครื่องรางมงคลเราแนะนำพระผงกระดูกผีรุ่นใหม่ครับซึ่งผสมผงพลายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามด้วยนะครับผสมผงพลายพ่อท่านเจิมผสมผงพลายหลวงพ่อเต๋คงทองผสมผงพลายกุมารผสมผงพลายกุมารของหลวงปู่แย้มวัดสามงามด้วยและก็อีกมากมายแล้วเป็นผงพลายใหม่ที่หามาใหม่จากเชิงตะกอนกว่าร้อยปีอ่ะรุ่นนี้เลยครับนี่ครับ พระศรีวลีผงกระดูกผีวัดคงคาเรียบครับนี่ฮะสายสงขลานะครับอันนี้อาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับจะมีโค้ดทุกองค์เลยนะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับหมดไปแล้วนะครับแต่ทางวัดยังมีเช่าอยู่ท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับทางหาดใหญ่ก็สามารถที่จะไปเช่าที่วัดได้นะครับมีประสบการณ์เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีเป็นชุดกรรมการครับอันนี้ไม่มีเปิดจองนะครับจะให้ไปเช่าได้ที่วัดอย่างเดียวหรือเช่าได้จากกรรมการครับหรือว่าศูนย์จองต่างๆนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ลายเสือนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับนี่มวลสารจะผุดขึ้นเต็มๆเลยนะครับเนื้อเนี่ยจัดจ้านเลยทีเดียวครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ได้เลยคราวนี้ต่อไปครับที่แนะนำนะครับจะเป็นพระทางฝั่งประเทศลาวครับนี่ครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงศ์วัดคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักดังมากนะครับของประเทศลาวและทำไมต้องเป็นพระอาจารย์สมเด็จบุญมีพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงศ์เนี่ยครับท่านคือศิษย์สายวิชาของสมเด็จลุนนะครับซึ่งสมเด็จลุนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ฝั่งไทยเยอะแยะมากมายนะครับและก็ท่านก็ยังร่ำเรียนวิชาจากพระเกจิสายอาจารย์ซาคำแดงคือในประเทศลาวเนี่ยมีสองสายครับที่ใหญ่ๆนะครับดังๆเลยนะครับดังๆถือว่าเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์ซาคำแดงแล้วก็สมเด็จลุนเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับท่านเรียนสายวิชาสืบทอดมาอย่างถูกต้องคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับอันนี้ก็เป็นศรีวลีนะครับพระศรีวลีเนื้อผงพลายนะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกของประเทศลาวนะครับที่มีการสร้างเนื้อผงพลายอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับอาจจะมีการสร้างแหละแต่ว่ามีการสร้างมีกล่องมีอะไรชัดเจนแบบนี้คือครั้งแรกของประเทศลาวเลยนะครับ นี่ครับ พระศรีวลีนะครับใช้แทนได้ครับและมีประสบการณ์มากมายนะครับของท่านก็จะมีเป็นสังกระจายด้วยนะครับแบบนี้ครับสังกระจายเนื้อผงกระดูกผีนะครับนี่ฮะของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีฮะตอบโค้ดอันเลขนะครับตัวนี้นะอ่าคราวนี้ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผงพลายนะครับเป็นพระนาคปกผงกระดูกผีแบบนี้ฮะเนื้อเขียวนะครับอ่าเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูนะครับท่านใดสนใจหลักร้อยเท่านั้นนะผมบอกให้ที่เอาไม้โชว์นะครับหลักร้อยทั้งหมดนะครับนี่ฮะ ผงก็จะขึ้นนะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นพระนาคปกของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับส่วนอันนี้จะเป็นลูกอมครับ ลูกอมสร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกนะครับตอกโค้ดมอแบบนี้นะครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเช่นกันนะครับนี่ผงพลายเต็มๆนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะสร้างน้อยมากสร้างไม่ถึงร้อยนี่ ลูกอมผงพรายผสมผงพรายกุมารด้วยจะเรียกว่าผงพรายกุมารก็ได้แล้วก็มีลายเสือฮะ ทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับฝังตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเมตตามหานิยมนะครับของวัดคงคาเรียบอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นแม่นางกวักเนื้อผงกระดูกผีสีเทานะครับ ทุกรุ่นที่บอกมาเนี่ยผสมผงพ่อฮกหมดเลยนะพ่อเต๋ นะครับพ่อแย้มนะครับก็มีกุมารทองด้วยอของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเนี่ยมีกุมารทองโดยเนื้อโลหะอุดมวลสารแบบนี้นะครับมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะที่สำคัญครับตอนนี้ครับสุดยอดเลยเป็นที่นิยมมากครับพลายโคตรเฮงพลายโคตรเฮงของอาจารย์อู๊ดพยักหน้าทองครับตอนนี้ท่านใดนะครับสนใจครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด มวลสารเดียวกันกับวัดคงคาเรียบแต่รูปลักษณะของเขาเป็นแบบนี้เลยฮะก็คือเป็นพลายโคตรเฮงเป็นสายพลายเป็นวัตถุพลายเลยใช้สร้างบุญสร้างกุศลนะครับปกปักรักษานะครับตามความเชื่อนะครับเหมือนกับหลวงพ่อฮกเลยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นกรรมการครับรุ่นกรรมการหรือตัวครูนั่นเองนะครับจะสร้างแค่ยี่สิบเอ็ดหัวเท่านั้นนะครับเราสังเกตที่หัวจะมีตะปูตอกสร้างแค่ยี่สิบเอ็ดหัวเท่านั้นตอนนี้ก็มีการเปิดจองใกล้จะหมดแล้วนะครับในส่วนของยี่สิบเอ็ดหัวนี้นะครับอ่ะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนี่ฮะลงสีเพ้นสีนะครับมีตะปูตอกลงนะครับแบบนี้นะครับมีโค้ดออ่างอ่านี่สีแดงครับ ท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับขอดูถ้าเป็นตัวที่ตอกตะปู จะเลือกได้แต่ถ้าเป็นตัวนี้เหมือนกันหมดนะครับเลือกไม่ได้นะครับเราจะสุ่มให้สำหรับท่านที่สนใจนะครับพระผงกระดูกผีต่างๆนะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
อ่าอันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ต้นฉบับเอิ้นว่าบรมครูแม่นพระทานใหญ่สมเด็จดุลเนาะ
ครับ
ทานใหญ่สมเด็จดุลและต่อมาเนี่ยแม่นพระครูเผิง
อืม
อ่าพระครูเผิงนี่แม่นคณะอปสองค์ทำอิฐของแขวงจำปาสักของจากพระครูเผิงแล้ว
อ๋อ
แต่แม่นพระครูคำดี
อืม
วัดหอวัดธง
ครับ
คู่คำดีกับคำดีเนี่ย
อ่าฮะ
คนละชื่อ
คนละองค์โอเค
คำกับคู่เนี่ย
ครับ
เอ่อผู้คู่หันแม่นแม่นแม่นผู้หนึง
เป็น
คำหันแม่นผู้หนึงอ่า อันนี้จะแม่นบุญอ้อม เนาะประธานอ้อมพุทธวงศ์นี่นะแม่นสืบทอดจากหันมา
อ๋อ
แม่นเฮาหันเป็นรุ่นสืบทอดจากอาจารย์ครูคำดี ทางพุทธาพระครูครูคำดีวัดหอ
อืม ครับ
แต่กับประธานอ้อมแม่นเฮาเป็นรุ่นสืบทอดเนี่ย
อืม
เอาเรียนวิชา ต่างๆสายไสยเวทนี้ เรื่องคุณครูบาอาจารย์เขาบัตรปฏิบัติกรรมฐานนี้
ครับ
อันนี้ต่อมาแหละก็แม่นลูกศิษย์ ไปเรียนนำลูกศิษย์ยะทานใหญ่ ซาคำแรงหันแม่นพระอาจารย์ใหญ่สี
ครับ
สีนี่ไงสีพันธวงศ์นี่นะ
อืม
สีนี้อาจารย์ใหญ่สีหันนี้แม่นสายเอิ้นว่าสายถาดถาดชีนี่ ไทยกันแยกกันนั่นแต่อยู่ในสายถาดอันเดียวกันแหละเอิ้นว่ามันสายเบื้องนั้น จำปทุมพรนี่ สายปทุมพรลงไปในเป็นเขตอาจารย์ ซาคำแดงเนาะ แต่ อาจารย์เฮาแม่น พ่อเฒ่าสีกับพ่อเฒ่าจุ้ย เออเออพ่อเฒ่าคุโย พ่อเฒ่าคุโยนี่แม่นเบื้องนี้นี่ปลูกไปใส่แบบนี้นี่
ครับ
นั่นว่า หลวงปู่อยู่ อ่ามีเม่นสายถา สายถา การเรียนการ ศึกษาแม่นจากเพิ่นแล้วก็ครูบาอาจารย์เฮาหั้นพาไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติหยังอยู่ป่าฝึกอบรม วิปัสสนากรรมฐานออกจาก ธาตุกรรมฐานนั่นแหละ
สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคล สามารถเข้าชมวัตถุมงคลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เครื่องรางมงคล ดอท คอม ได้เลยครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ